สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องความหมายของการคูณนะคะ การคูณจะสัมพันธ์กับการบวกซ้ำๆของจำนวนเดียวกันแต่การบวกซ้ำๆกันหลายครั้งมันจะเสียเวลาในการหาคำตอบจึงเขียนในรูปการคูณโดยตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายคูณจะเป็นจำนวนกลุ่มตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายคูณจะเป็นจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มนะคะ วันนี้ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูหน้า154 155 156 สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เปิดหนังสือหน้า241นะคะเรามาเรียนความหมายของการคูณนะคะ นักเรียนดูว่า ในภาพเขามีอะไรเขาบอกมีส้ม4จานจานละ5ผลเท่ากัน นับแล้วมีส้มทั้งหมด20ผล มีส้มทั้งหมดก็คือเราก็เอาส้มแต่ละจานมาบวกกันนะคะก็คือ5บวก5บวก5บวก5เท่ากับ20ต่อไปมีส้ม4จานจานละ5ผลเท่ากันมีส้มทั้งหมดก็คือ20ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือ5บวก5บวก5บวก5เท่ากับ20ก็คือ5บวกกัน4จำนวน ทีนี้เขียน เป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณ4 4นี้ก็คือจำนวนนะคะว่ามีส้มอยู่4จานเราก็คือเลข4ตัวข้างหน้าเครื่องหมายคูณต่อไป5 5นี้ก็คือจำนวนส้มในแต่ละจานก็คือแต่ละจานมีส้ม5ผลเพราะฉะนั้น4คูณ5ก็เท่ากับ20เครื่องหมายกากบาทแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายคูณนะคะ4คูณ5เท่ากับ20ก็อ่านว่า4คูณ5เท่ากับ20 20เป็นผลคูณของ4กับ5นะคะ เห็นไหมคะ4คูณ5 4เป็นจำนวนกลุ่ม5เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะต่อนะคะมีขนมถ้วย3จาน จานละ4ถ้วยมีขนมถ้วยทั้งหมดเราก็มาบวกกัน4บวก4บวก4เท่ากับ12ถ้วยทีนี้ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือมีทั้งหมด3จานเราก็เอา3ตั้งคูณด้วย4 4ก็คือจำนวนขนมในแต่ละจานนะคะก็คือ3คูณ4ก็เท่ากับ12ต่อไปมีคุกกี้5ถุงถุงละ2ชิ้นก็มีคุกกี้ทั้งหมด ก็คือ2บวกกัน5ครั้งนะคะก็เท่ากับ10ชิ้นเพราะฉะนั้น ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือ5คูณ2เท่ากับ10 ต่อไปนะคะ มีโดนัท2กล่องกล่องละ6ชิ้นก็มีโดนัททั้งหมดก็6บวก6เท่ากับ12ชิ้นนะคะประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือ2คูณ6เท่ากับ12นะคะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูนะคะจากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การคูณ นักเรียนดู เนี่ย ใน ประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือกลุ่มละ4ใช่ไหมเราก็เขียน4บวกกันมันมี5กลุ่มก็คือ4บวกกัน4 5ครั้งก็4บวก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 4เท่ากับ20ทีนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ เราก็ต้องเอาจำนวนกลุ่มก็คือ5คูณด้วย4คือจำนวนสิ่งของภายในกลุ่มงั้น5คูณ4เท่ากับ20ต่อไป ทีนี้ดูประโยคสัญลักษณ์การบวก มีสิ่งของในกลุ่มนี้ก็คือ5เพราะฉะนั้น5มี1 2 3 4 5 6เพราะฉะนั้น5ก็บวกกัน6ครั้ง1 2 3 4 5 6ก็เท่ากับ30เพราะฉะนั้นเราเขียนในรูปการคูณก็ได้6คูณ5เท่ากับ30นะคะ ต่อไปประโยคสัญลักษณ์การบวกมีกลุ่มละ2ก็2บวกกัน4ครั้งก็เท่ากับ8ต่อไปประโยคสัญลักษณ์การคูณ ก็คือ4 4คูณ2ก็เท่ากับ8ข้อ3ประโยคสัญลักษณ์การบวกกลุ่มละ1มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มันก็1บวกกัน7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7ก็เท่ากับ7งั้น7คูณ1ก็เท่ากับ7ค่ะนะคะเติมคำตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณนักเรียนดู1บวกกัน1 2 3 4 5 6ก็เท่ากับ6งั้นเราเขียนการคูณก็คือ6คูณ1ก็เท่ากับ6อันนี้2บวกกันเนี่ย2 4 6ก็2บวกกัน3ครั้งก็เท่ากับ6เพราะฉะนั้นเขียนในรูปการคูณก็คือ3คูณ2เท่ากับ6 0บวกกัน1 2 3 4 5ก็เท่ากับ0ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือ5คูณ0ก็เท่ากับ0ให้นักเรียนจำไว้นะคะตัวอะไรก็ตามคูณกับ0ได้0นะคะ ต่อไป3บวกกัน10ครั้งก็เท่ากับ30เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณก็จะได้10คูณ3เท่ากับ30นะคะ ข้อที่4 15บวกกัน3ครั้งก็จะได้45ประโยคการคูณก็คือ3คูณ15เท่ากับ45 ต่อไปข้อ 5 มีลูกเสือ 3 กอง กองละ 17 คน มีลูกเสือทั้งหมด 51 คน เราก็เขียนประโยคการคูณ 3 คูณ 17 ก็เท่ากับ 51 มีดินสอกล่องละ 12 แท่งอยู่ 10 กล่อง มีดินสอทั้งหมด 120 แท่งเราก็เขียนประโยคการคูณก็คือ 10 คูณ 12 เท่ากับ 120 จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ วงรอบภาพแสดงความหมายการคูณนะคะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 ก็แสดงว่าแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มกลุ่มละ 2 นะคะ ต่อไป 1 คูณ 3 เท่ากับ 3 ก็แสดงว่ามี 1 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ก็วงเลยค่ะ ต่อไป 3 คูณ 1 ก็แสดงว่ามี 3 กลุ่มกลุ่มละ 1 เราก็วงไปนะคะ ข้อ 3 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 ก็แสดงว่ามี 2 กลุ่มกลุ่มละ 4 เราก็วงไปค่ะ ต่อไปข้อ 4 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 ก็แสดงว่ามี 3 กลุ่มกลุ่มละ 5เราก็นับเลยเราก็วงไปนะคะ ข้อ 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 ก็แสดงว่ามี 5 กลุ่มกลุ่มละ 3 เราก็วงค่ะ ต่อไปข้อ 6 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นก็คือต้องแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มกลุ่มละ 4 นักเรียนก็วงนะคะนับ ข้อสุดท้าย 10 คูณ 2 เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามี 10 กลุ่มกลุ่มละ 2 นักเรียนก็วงนะคะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพู หน้าที่ 154 155 156 และการเรียนเรื่องการคูณนักเรียนอย่าลืมท่องสูตรคูณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ